สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนาๆกันนะคะ ตัวนี้เลยท้ายคลาสสิกนะคะ ทรงกำคอไม้สักคลาสสิกนะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝนนะคะ ตัวนี้นะอยู่ที่ราคา 1,499 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ในรางจะฝังแม่เหล็กไปให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไกด์แบบมี safe นะคะ ไม่อันตรายแน่นอนนะ ตัวรางมะเฟืองยาว 120 เซนแบบนี้เลย ของแถมนะคะ แถมไปเลยนะคะ ปีกสแตนเลสยาว 45 เซนแบบนี้เลยนะคะ พร้อมท่อพันสายพีอีก 1 ม้วนนะคะ แถมไปในชุดแบบนี้เลย พร้อมตัวเสริม 2 ระบบ 1 อันนะคะ พร้อมยาง6x11 อีก 1 เส้นนะคะ แถมไปในชุดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมลูกเหล็ก 5 มิลอีก 30 ลูกนะคะ สุดพิเศษเลยทางร้านแถมลูกดอกให้ 2 ลูกแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลย อยู่ที่ราคา 1,499 บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทแป้งมาได้เลย หรือโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ